สวัสดีครับ ใน test นี้เราก็จะมาดูเฉลย test สิบเก้า นะครับ test สิบเก้า นี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเอ่อทัศนศาสตร์เรขาคณิตนะแต่คราวนี้เราจะมาพูดในรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับความเร็วของแสงในตัวกลางต่างๆนะครับ เอ่อปกติเราบอกว่าแสงเนี่ยมีความเร็วประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีแต่นั่นหมายถึงความเร็วแสงในสุญญากาศนะครับถ้าในตัวกลางอื่นๆแสงก็จะมีความเร็วเป็นค่าอื่นซึ่งก็จะน้อยกว่า ความเร็วแสงใน สุญญากาศ นะครับ ทีนี้ ถ้าแสงเดินทางในตัวกลางที่มีความเร็วต่างกันมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของปรากฏการณ์การหักเหนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในข้อต่อไป นะครับแต่ทีนี้ ในข้อนี้เนี่ยนะ เขาพูดถึงการเคลื่อนที่ของแสงผ่านตัวกลางสองชนิดอันหนึ่งก็คือเป็นอากาศนะครับกับอีกอันหนึ่งคือน้ำแข็งแล้วต้องดูว่าเวลาที่แสงใช้ในการเคลื่อนที่ในตัวกลางสองชนิดนี้ต่างกันยังไงนะครับ โจทย์ถามว่า ยิงแสงผ่านท่อความยาว หกจุดสองศูนย์ เมตรสองท่อ นะครับท่อหนึ่งเป็นท่อกลวงอีกท่อหนึ่งมีน้ำแข็งบรรจุอยู่เต็มนะจงคำนวณความแตกต่างของเวลาที่แสงจะเดินทางผ่านท่อทั้งสอง เอ่อน้ำแข็งบรรจุอยู่เต็มในที่นี้นะฮะก็หมายความว่าเป็นน้ำแข็งที่ที่มันใสนะครับแสงวิ่งผ่านได้เราคงไม่หมายถึงน้ำแข็งป่นอัดเข้าไปอย่างนั้นนะก็อันนั้นมันก็อีกเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงแต่สมมติว่าเรามองมันคือน้ำแข็งที่เป็นแท่งน้ำแข็งใสๆนะบรรจุอยู่เต็มเนี่ยนะครับแล้วเวลาที่แสงเดินทางจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ เนื่องจากแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวในตัวกลางหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่า เวลาที่แสงใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับระยะทางซึ่งคือความยาวของท่อหารด้วยความเร็วแสงในตัวกลางนั้น นะครับแต่ทีนี้ ความเร็วแสงในตัวกลางใดๆเนี่ยนะครับเราสามารถจะเขียนในรูปของความเร็วแสง ในสุญญากาศหารด้วยดัชนีหักเห จริงๆแล้วนะความสัมพันธ์นี้มันมาจากนิยามนะของ ดัชนี หักเห ตรงนี้เขียนได้สองแบบนะครับ ดัชนีหักเหแบบนี้หรือ ดัชนีหักเหก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษคือ index of refraction นะ refraction แปลว่าการหักเห นิยามของดัชนีหักเหคือ n มีค่าเท่ากับ c ส่วน v เมื่อ c คือความเร็วแสงในสุญญากาศส่วน v คือความเร็วแสงในตัวกลางที่เราจะนิยามดัชนีหักเหนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่า n เนี่ยมันจะมีค่า มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งเสมอเนื่องจากความเร็วแสงในตัวกลางใดๆจะน้อยกว่าความเร็วแสงในสุญญากาศหรืออย่างมากที่สุดก็คือเท่ากับ ความเร็วแสงในสุญญากาศ นะครับทีนี้จากสมการนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถจะเขียนว่า v มีค่าเท่ากับ c ส่วน n เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่า v ตัวนี้มีค่าเท่ากับ c ส่วน n เราก็จะได้ตัว เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ นะครับ ทีนี้ ดัชนีหักเห ของอากาศเนี่ยจริงๆมันไม่เท่ากันหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวเลขอะไรสักอย่างนึงคือเกือบเท่ากันหนึ่งเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเรามักจะ ประมาณว่าดัชนีหักเหของอากาศมีค่าเท่ากับหนึ่ง ในขณะที่น้ำแข็งในที่นี้เขากำหนดให้เออไม่ใช่กำหนดให้เราสามารถจะสืบค้น ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับซึ่งดัชนีหักเหของน้ำแข็งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสาม ศูนย์เก้า นะประมาณ หนึ่งจุดสามสามหนึ่ง นะหรือ หนึ่งจุดสามศูนย์เก้า จะเห็นว่า ดัชนีหักเหของน้ำแข็งเนี่ยมากกว่าน้ำ นั่นหมายความว่าความเร็วของ เอ่อ แสง ในน้ำแข็งเนี่ยจะน้อยกว่าความเร็วของแสงในอากาศใช่ไหมเอ่อเมื่อกี้ผมบอกดัชนีหักเหของน้ำแข็งมากกว่าของอากาศนะครับไม่ใช่มากกว่าน้ำพูดผิดดัชนีหักเหของน้ำแข็งมากกว่าของอากาศอากาศเนี่ยประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นความเร็วของแสงถ้า n ตัวนี้เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความเร็วของแสงในสุญญากาศกับความเร็วของแสงในอากาศเนี่ยเกือบเท่ากัน ในขณะที่ของน้ำแข็ง หนึ่งจุดสามศูนย์เก้า นั่นหมายความว่าความเร็วของแสงในน้ำแข็งเนี่ยน้อยกว่าความเร็วของแสงในอากาศทำให้ผลหารตัวนี้มากกว่าหนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าความเร็วของแสงในอากาศมากกว่าความเร็วของแสงในเอ่อความเร็วของแสงในน้ำแข็งมากกว่าความเร็วของน้อยกว่าความเร็วของแสงในในอากาศเวลาที่แสงใช้ในการเคลื่อนที่ในน้ำแข็งจะมากกว่าเวลาที่แสงใช้ในการเคลื่อนที่ในอากาศที่ความที่ระยะห่างเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาความแตกต่างของเวลาก็คือเอาตัวมากลบตัวน้อย นะครับซึ่งถ้าเราแทนค่า t ตามสมการนี้แล้วเอา n กลับขึ้นไปคูณข้างบนเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ delta t มีค่าเท่ากับ n ice ลบ n air คูณด้วย L ส่วน C ตามนี้ซึ่ง n ice ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสามศูนย์เก้า n air ประมาณเท่ากับหนึ่ง L กำหนดให้ใช่ไหมครับ หกจุดสอง เมตร นะครับแล้วก็ C นะครับความเร็วแสงในสุญญากาศ ความเร็วแสงในสุญญากาศ C เนี่ยมีค่าประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีมันมีค่าของมันนะครับ สองจุดเก้าเก้า ตัวเลขยาวๆนะผมจำตัวเลขไม่ได้สามารถสืบค้นได้ไม่ยากนะครับแต่สมมุติเราใช้ค่าประมาณนี้นะครับแทนค่าเข้าไปเราจะได้ว่าเวลาที่ ความแตกต่างของเวลาตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ หกจุดสามเก้า คูณสิบยกกำลังลบเก้า หน่วยเป็นวินาทีหรือเท่ากับ หกจุด สามเก้า nanosec หรือนาโนวินาทีนะครับสิบกำลังลบเก้า ดังนั้นคำตอบก็คือ หกจุดสามเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้าวินาทีนะครับ ต่อมามาดูเฉลยข้อสองนะซึ่งเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาจากข้อหนึ่งเมื่อกี้ที่เราบอกว่า ความเร็วของแสงในตัวกลางต่างๆเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน นะ อย่างในกรณีนี้นะแสงบอกว่ายิงแสงตกกระทบแท่งแก้วที่มีดัชนีหักเห เอ็น จี เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลงคำนวณมุมตกกระทบ ธีต้า ไอ ที่ทำให้มุมหักเหตั้งฉากกับมุมสะท้อนดังรูปนะครับ เมื่อเรายิงแสงในกรณีนี้ถ้าไม่ได้ระบุอะไรเป็นพิเศษนะเราจะหมายถึงว่าตัวกลางด้านบนก็คืออากาศ นะ เรายิงแสงจากอากาศเข้ามากระทบแท่งแก้ว ความเร็วของแสงเปลี่ยน เมื่อความเร็วของแสงเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถแสดงให้เห็นได้นะครับว่าทิศของแนวแสงเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วย การที่ทิศของแนวแสงมันเปลี่ยนเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกันเนี่ยนะครับเราเรียกว่ามันเกิดการหักเห นะ เกิดการหักเห หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า refraction นะครับมันเกิดการหักเหเกิดขึ้น ทำให้แนวของแสงเนี่ยเปลี่ยนไป นะครับ เอ่อทีนี้ มันมีกฎที่อธิบายการหักเหอยู่ซึ่งจริงๆกฎนี้เป็นกฎ จากการทดลองนะครับ ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อว่ากฎของ Snell Snell Law Snell นี่เป็นชื่อคนนะครับแล้วก็ เขียนต่างกับ Snail ที่แปลว่าหอยหอยทากนะครับ Snell Law เนี่ยบอกว่า เมื่อแสงเดินทางผ่านจากตัวกลางที่มีดัชนีเอ่อดัชนีเอ้ดัชนีดัชนีหักเห เอ็น ไอ นะครับไปยังตัวกลางที่มีดัชนีหักเห เอ็น อาร์ นะครับ มุมตกกระทบเท่ากับ ธีต้า ไอ นะ แล้วมุมหักเหเท่ากับ ธีต้า อาร์ เราจะพบว่า มันมีความสัมพันธ์เป็นตามนี้ ก็คือ เอ็น ไอ sin theta i มีค่าเท่ากับ เอ็น อาร์ sin theta r นะครับ ค่ามุมตกกระทบกับมุมหักเหเนี่ย นะอย่างเช่นในกรณีนี้ตรงนี้ก็คือมุมหักเห นะครับ วัดเทียบกับแนวเส้นอันหนึ่งซึ่งตั้งฉากกับผิวรอยต่อระหว่างตัวกลางแล้วก็ผ่านจุดที่แสงตกกระทบ นะครับ รอยต่อนั้นนะครับเราเรียกเส้นนี้ว่า เส้นตั้งฉาก นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า normal line นะครับคำว่า normal เนี่ยมันแปลว่าปกติก็ได้นะครับหรือแปลว่าตั้งฉากก็ได้นะในที่นี้เราหมายถึงเส้นที่ตั้งฉากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดมุมธีต้าเนี่ยเราจะวัดเทียบกับเส้นตั้งฉากไม่ได้วัดเทียบกับผิวนะครับเราจะวัดเทียบกับเส้นตั้งฉาก เพราะฉะนั้นกฎของ Snell จะบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างมุมตกกระทบกับมุมหักเห และดัชนีหักเหของตัวกลางที่แสงตกกระทบกับดัชนีหักเหของตัวกลางที่แสงหักเหไปเนี่ยจะเป็นไปตามสมการนี้อันนี้เป็นกฎจากการทดลองนะครับแต่ต่อมา เเราสามารถพิสูจน์อันนี้กฎอันนี้ได้โดยใช้หลักของฮอยเกนนะแต่ผมจะไม่พูดถึงในที่นี้จะยกสูตรมาใช้เลย ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้า มุมหักเห นะครับแนวแนวแสงหักเหตั้งฉากกับแนวแสงสะท้อน คือเมื่อไหร่ก็ตามที่แสงตกกระทบตัวกลางต่างชนิดกันเนี่ยนะครับมันจะมีแสงส่วนหนึ่งที่หักเหไปแต่มันจะมีแสงอีกส่วนหนึ่งที่สะท้อนขึ้นมาเสมอ นะครับพอมันมีตัวกลางต่างชนิดกันเนี่ยมันจะมีแสงส่วนหนึ่งที่สะท้อนขึ้นมาแล้วก็มีแสงหักเหลงไปนะครับมันจะมีสองส่วนนี้เกิดขึ้นเสมอยกเว้นกรณีพิเศษบางอันซึ่งจะพูดถึงทีหลัง นะครับ <coughs> ทีนี้ จากกฎการสะท้อนเรารู้ว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าแนวแสงสะท้อนเนี่ยจะทำมุมธีต้าหนึ่งกับแนวเส้นตั้งฉากเหมือนกับ แสงตกกระทบ ใช่ไหมครับ ส่วนแนวแสงหักเหเนี่ยเนื่องจากแนวแสงสะท้อน กับแนวแสงหักเหเนี่ยมันตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามนี้เราจะเห็นว่าแนวแสงหักเหเนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือพายลบกับ ธีต้าหนึ่งบวกพายส่วนสอง ธีต้าหนึ่งบวกพายส่วนสองก็คือมุมทั้งหมดตรงนี้ ใช่ไหมครับตัวนี้คือ ธีต้าหนึ่งบวกพายส่วนสอง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็คือมุมทั้งหมดตรงนี้เท่ากับพายหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศามุมตรงนี้ก็คือธีต้าหนึ่งบวกพายส่วนสองหรือธีต้าหนึ่งบวกเก้าสิบองศาเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือตรงนี้ก็คือพายลบธีต้าหนึ่งบวกพายส่วนสอง ซึ่งเมื่อกระจายเทอมนี้ออกไปมันก็จะกลายเป็นพายส่วนสองลบธีต้าหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าในกรณีนี้ธีต้า r มีค่าเท่ากับพายส่วนสองลบธีต้าหนึ่งธีต้า i มีค่าเท่ากับธีต้าหนึ่ง แทนลงไปในกฎของ Snell เราก็จะได้ว่า เอ็น แอร์ มีค่าเท่ากับเอ่อ เอ็น แอร์ คูณ sin ธีต้าหนึ่งมีค่าเท่ากับ เอ็น จี คูณ sin พายส่วนสองลบธีต้าหนึ่ง แต่เรารู้จากเอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติ เห็นไหมครับว่า sin พายส่วนสองลบธีต้าหนึ่งเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ cos ธีต้าหนึ่ง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เลยเขียนออกมาในรูปของ เอ็น จี cos ธีต้าหนึ่ง นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดพจน์ใหม่ แล้วเราใช้ค่า เอ็น แอร์ ตัวนี้ มีค่าประมาณเท่ากับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเอา N air ไปหารก็คือ เอ็น จี หารด้วยหนึ่ง แล้วเอา cos มาหารฝั่งนี้ก็คือ tan theta หนึ่งเราจะได้ tan theta หนึ่งเท่ากับ เอ็น จี หรือ theta หนึ่งมีค่าเท่ากับ tan arc tan ของ เอ็น จี เอ่อ สัญลักษณ์ tan ยกกำลังลบหนึ่งไม่ใช่เศษหนึ่งส่วน tan นะครับบางคนเห็น tan ลบกำลังหนึ่งแล้วไปเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วน tan ซึ่งอันนั้นผิดนะครับ tan กำลังลบหนึ่งหมายถึง inverse function ของ tan นะเออจริงๆถ้าจะเขียนชื่อของมันเต็มๆเนี่ยมันก็คือชื่อ arctan นะครับมันชื่อว่า arctan แต่บางครั้งเราก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์อย่างย่อนะครับก็คือ tan ยกกำลังลบหนึ่ง นะ <coughs> จากตรงนี้เราก็สามารถหาค่ามุม theta หนึ่งได้ถ้าแทนค่า เอ็น จี ตัวนี้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ แทน เอ็น จี ตัวนี้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ปึ๊บเราก็ได้ theta หนึ่งออกมาซึ่งในกรณีนี้เราจะได้มุม theta หนึ่งตัวนี้ออกมามีค่าประมาณ ห้าสิบหกจุดสาม หรือ ห้าสิบหกจุดสามหนึ่ง นะครับ ไอ้มุมอันนี้เนี่ยเราพบว่ามันเป็นมุมที่มีสมบัติพิเศษอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพบตอนที่เราพูดถึงเรื่อง polarization เนี่ยนะครับเราจะเรียกมุม theta หนึ่งเนี่ยนะครับที่ theta หนึ่งเนี่ย ที่มีค่าเท่ากับ arctan ของ ดัชนีหักเหของตัวกลางที่แสงวิ่งทะลุไปนะครับ ว่า อันนี้พิจารณาในกรณีที่แสงวิ่งมาจากอากาศนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะพูดถึงทีหลังอีกทีหนึ่งแต่สมมติแสงวิ่งจากอากาศมาเจอตัวกลางที่มีดัชนีหักเหเท่ากับ n เนี่ยแล้วมุม arctan theta หนึ่งตัวนี้เราเรียกว่ามุม polarize นะครับ มุม polarize มุม polarize เป็นมุมที่มีลักษณะพิเศษก็คือเดี๋ยวพอเราพูดถึงเรื่อง polarization ของแสงเนี่ย นะเราจะพบว่าถ้าเราให้แสงที่มันตกกระทบ แล้วพบว่า แนวแสงสะท้อนตั้งฉากกับแนวแสงหักเหเนี่ยแสงที่สะท้อนขึ้นมาตรงนี้จะเป็นแสง polarize นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถใช้สร้างแสง polarize โดยการสะท้อน จาก ตัวกลางต่างชนิดอย่างเช่นเอาแสงจาก อากาศวิ่งมากระทบกับแก้วแล้วสะท้อนขึ้นไปให้กลายเป็นแสง polarize ก็คือถ้าเลือกมุมที่เหมาะๆที่ทำให้ แนวแสงสะท้อนกับแนวแสงหักเหเนี่ยตั้งฉากกัน นะครับเราเรียกตรงนี้ว่ามุม polarize นะครับส่วน polarize คืออะไร จริงเราอาจจะรู้อยู่แล้วจริงๆผมพูดไปตอนต้นนะครับก็คือ polarization เนี่ยเป็นตัวเป็นค่าที่บอก ความเป็นคลื่นตามขวางของแสงนะครับ แต่ว่าการที่มันเป็นมุมโพลาไรซ์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง นะ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ เฉลยของข้อสองนะครับ